คนดูครับวันนี้คือพี่จะไปออกทริปกันเว้ยทุกคนในบ้านอ่ะพี่ใช้มันไปซื้อของทุกคนแล้วทีเนี้ยพวกมันก็ออกไปโดยที่มันทิ้งรถไว้เลยครับทุกคนครับพี่ก็จะมาถอดอันนี้ออกครับปลั๊กหัวเทียนถอดออกไปเลยอ่ะ เนี่ย <laughs> อุ้ยหักเธอ
หาเรื่อง
นี่กูทำของมันหักเรียงแถวหน้ากระดานเลยดีกว่าเอางี้นี่เหรอท้ากูท้าแข่งเลยใครที่ขี่ไปเติมน้ำมันปั๊มแล้วกลับมาได้ก่อนถือว่าเป็นคนชนะรันนี้ชนะได้เงินห้าหมื่นจากกูไปเลย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว
โอ้ยเกือบโดนหน้ากู
อินฟินิตี้แบงค์ คนดูครับวันนี้คือพี่จะไปออกทริปกันเว้ยทุกคนในบ้านอ่ะพี่ใช้มันไปซื้อของทุกคนแล้วทีเนี้ยพวกมันก็ออกไปโดยที่มันทิ้งรถไว้เลยครับทุกคนครับนี่ครับคันนี้รถไอ้เหี้ยยักษ์ คันนี้รถไอ้เกมคันนี้รถไอ้เฟรมคันนี้รถกูเองครับก็พวกมึงคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปคอนเทนต์แกล้งมันยังไม่หมดไปนะครับในเมื่อคลิปที่แล้วกูแกล้งไม่สำเร็จคลิปนี้กูจะแกล้งใหม่ครับ เธอว่าเขาแกล้งแล้ว
ไม่รู้
เขาจะแกล้งให้
ปล่อยลมยาง
เขาจะแกล้งให้รถพวกมันสตาร์ทไม่ติด
ด้วยการ
น่าจะถอดปลั๊กหัวเทียน
ถอดปลั๊กหัวเทียน
ถอดทุกอย่างที่เป็นปลั๊กคนก็โอเค
แม่งขยันยิบหาย
เออก็นี่ครับทุกคนไม่ได้แอคอะไรก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับกันเลยดีกว่า
เอาเลย
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูรถเครื่องนี่ก่อน ทำไมอ่ะ พังเลยอ่ะโอ้โหเมียมึงนี่ไม่ค่อยเข้าข้างนี่ครับคนดู นี่ครับพี่ก็จะมาถอดอันนี้ออกครับ หัวเทียนครับปลั๊กหัวเทียนนะครับ
ไหนมองไม่เห็น
นี่อยู่นี่ปลั๊กหัวเทียนนี่นี่เดี๋ยวกูจะทำให้ดู ถอดออกไปเลยอ่ะ เนี่ย <laughs> อุ้ยหักเธออุ้ยกูทำของมันหัก
หาเรื่อง เอา ใช่เหรอ
เชี่ยแล้ว แล้วทำไงอ่ะ
หักหรือหลุด
หัก
หักเลย
หักเลย
เอาชิบหาย
หักจริงๆเนี่ย
แล้วไปทำอะไรแรงขนาดนั้นเหรอ
เดี๋ยวกูต่อให้มันใหม่แล้วกันต่อไม่ได้หรอกแต่ก็จะพยายาม ไม่จริงมันมันก็พอพอจะทำได้นะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส
อ๋อมันหักอยู่แล้วเธอเอ้ยเราไม่รู้เธอเอาไปนี่
<laughs> มึงไม่รู้ด้วย
โอเคนี่ครับหนึ่งคันครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับคันนี้อีกหนึ่งคันครับคันนี้อีกหนึ่งคัน
โอ้ยหัวงอกนี่
คันนี้อีกหนึ่งคัน
ขาวโบ๊ะเหรอ
ฮะ
เอาขาวโบ๊ะออกปะ
ตอนแรกกูว่าจะถอดหัวเทียนไงแต่ว่ามันจะดูน้อยไป ถอดนกกระจอกแม่ง คันนี้รถไอ้เหี้ยยักษ์ครับคนดู เดี๋ยวพี่ถอดแม่งไอ้เหี้ยคันนี้ถอดไม่ได้ว่ะเธอถอดไงวะได้อยู่ได้อยู่หมุนเอา ได้อยู่หมุนหมุนหมุนอ้ายาเสร็จกูอีกหนึ่งคัน โอเคมาอีกคันนี้คันนี้ พี่ถอดเลยนะถอดเลยนะ
อืมอืม
หมุนออกมามันหมุนได้ไงเดี๋ยวจะดึงหรือหมุนก็ได้จริงๆแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะดึงกันเลยดึงให้ขาดมึงว่าพวกมันจะหัวร้อนป่ะเธอ
<laughs> มันก็จะงงแหละแม่งไล่รถกันทั้งคืนอ่ะ
นี่ออกมาแล้วอันนี้ก็แตกเอ้า
เอ้ามันเป็นเทรนเปล่าวะ
เฮ้ยบ้านเราไม่เน้นบ้านเราไม่เน้น รถได้อ่านยังไงไม่รู้วะ รถไอ้อันอยู่หน้าบ้านคนดูไปคนดูเดี๋ยวพี่แบงค์พาไปครับ
เอาแล้วคันนี้ล่ะ
คันนี้แล้วกูจะถอดทำเหี้ยอะไรถึงเวลาพวกมันมาปั๊บเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถออกไปลองกันก่อนนะปั๊บแล้วกูก็สตาร์ทขี่รถออกไปเลยแล้วให้พวกมันโวยวายอยู่กับมึงอ่ะมึงปิดคลิปให้กูด้วยนะ เออโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเปิดวาร์ปไปรถไอ้อันไปโอเคครับนี่รถไอ้อันครับหลังจากเราหา
<laughs>
location มานานครับเดี๋ยวจับเลยนี่ครับคนดูเหมือนเดิมครับ step เดิมคนอื่นเขาถอดกูหมุนออกเลยหมุนเลยครับเมื่อกี้รถไอ้รถไอ้เกมเราดึงเลยอ่ะ
อืม
ขาดดังอย่างเงี้ยเลยอะแล้วรถมันออกทริปไม่ได้ทำไงอะ
แล้วจะซ่อมให้มันได้ไหมเนี่ย ไม่รู้มึงรับผิดชอบ
อันนี้คือจริงจังนะเนี่ยซ่อมยากด้วยเนี่ยจริงๆมันต้องหมุนออกมาไงเฮ้ยคันนี้ไม่ออกว่ะที่รักออกแล้ว โอเคครับคนดูก็เท่ากับว่ามีสี่คันใช่ป่ะหนึ่งสองสามคันที่เราถอดใช่ป่ะ
อืม
ก็ไม่มีคันไหนแล้วเพราะว่าคันอื่นไม่ได้เอาไปแล้วแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติว่าตอนพวกมันมาเนี่ยเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวเอาเอารถออกไปขี่เติมน้ำมันกันก่อนแล้วค่อยกลับมารวมกันที่บ้านเออ test รถด้วยแล้วกูก็จะขี่แพนออกไปเลยแล้วมึงก็แบบดูอาการพวกแม่งแล้วกันว่าพวกมันจะเป็นยังไงนะเออคนดูครับเดี๋ยวเปิดวาร์ปตอนพวกมันมา
อืม
เสียงรถมันมาแล้วปะ
เออ
โอเคโอเคคนดู ครับคนดูมาแล้วครับนี่ครับมาแล้ว
ไปเอารถไหม ไปยัง
ไปไหนมาเนี่ย
พี่ไปกี่โมง
ฮะ
ไปเอาของขึ้นหลังรถเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มึงยิ้มทำไมเนี่ย
ยิ้มอะไรอ่ะ
แกล้งอะไรกูปะเนี่ย
เก่งบ้าอะไรบูผมรักพี่จะตายไปยังพี่ไปกี่
ไอ้อันมึงพร้อมปะเนี่ยวันนี้รถมึงพร้อมปะแบบว่ารถมึงวิ่งเท่าไหร่ปะเนี่ย
พร้อมพี่ผมประกอบเสร็จมาเลยพี่วัดดวงไม่รู้พี่
แรงเปล่า เฮ้ยไล่เฟรมไปไหนไล่เฟรมอ่ะ
แรงไม่รู้
ไปชักว่าวพี่
เออไอ้เหี้ยเฟรมมันชักว่าวจริงคนดูไล่ยักษ์อ่ะ
ไปช่วยชักว่าว
อ๋อมันยังมาอ๋อไอ้อันนั้นคันสองยังไม่มาใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยวันนี้เตรียมความพร้อมขนาดไหนไหนผมผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โอ้คันนี้คันนี้แรงเลย โบ๊ะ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 
เอาอย่างงี้เดี๋ยววันนี้รอเพื่อนๆมาครบแล้วเดี๋ยวเราออกไปเติมน้ำมันกันลองกันก่อนเลยที่จะไปว่ารถใครพร้อมหรือไม่พร้อม
เอาไม่ไม่เติมแล้วไปเลยเหรอพี่
เติมปั๊บเราค่อยกลับมานี่ก่อนไงเข้าใจปะเพราะต้องต้องต้อง
อ่าได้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 
test ก่อนว่าคันไหนพร้อมหรือไม่พร้อมเว้ย
อ๋อโอเค
เออโอเคครับทุกคนก็ไอ้เหี้ยยักษ์มันไอ้เฟรมมึงมึง
น่านเห็นไหมบอกแล้วแอบไปชักว่าวในห้องน้ำ
มึงไปทางไหนมา
อะไรไปขี้มา
เอ้าเอา
อ๋อ
ใช่หรือเปล่า
มึงไม่ได้ไปกับเขาเหรอ
ไปเอาไอ้แดงไป
ไม่ใช่แต่มึงเมื่อกี้ไม่ได้ไปซื้อของกับเขาเหรอ
ไม่ได้ไป
เอาแล้วมึงได้ยินกูพูดอะไรเปล่า อ๋อไม่รู้เรื่องเอามึงอยู่ในบ้าน
ขี้มา
อะไรยักษ์ไปไหนยักษ์
พี่จับคำเยอะไปไหน
เอาไอ้ยักษ์ไม่ไปกับมึงเหรอ
ขับร้อนเหรอพี่
เฮ้ย
เฮ้ยชักว่าวมา
เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยอะไรยักษ์ไปไหนวะยักษ์
นี่ไงในบ้าน
มึงไปไหนมา อ้าวมึงขี้ในบ้าน
ไอ้เพิ่งมาขี้เพิ่งเข้ามาขี้
มึงใส่กันไก่เฟรมหรือเปล่าเฮ้ยเข็นรถลงมาเลยเข็นรถลงมาเลยเอาเอาคันนี้แอบแอบคันนี้ดีเข็นรถลงมาเลยเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนเราไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็จะได้ดูด้วยว่ารถใครพร้อมหรือไม่พร้อม
แล้วมึงถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
ไม่กูถ่ายคลิปเช็คความพร้อมของรถทุกคน
อ๋อพร้อมอยู่แล้ว
ว่าคันไหนแรงที่สุด
มึงเคยได้ยินไหม one hundred percent
ว่าเยดโดวันทะเลปีเปอร์ เดี๋ยวเราไป test กันหน้าบ้านว่ารถใครจะแบบว่าหล่อที่สุดอะไรอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราจะมาวัดความหล่อกันนะทุกคนว่ารถใครหล่อที่สุดนะครับผมไป มึงคิดว่ารถมึงแรงไหม
แรงไม่แรงก็เหลือรู้อะ
เปล่าไอ้เหี้ยเฟรมอะคิดว่ารถมึงแรงหรือเปล่า
แรงอยู่แล้วไหวเปล่าพี่อ่ะ
เอ้ยกูไหวกูแบบเอางี้ดีกว่าถ้างั้นอ่ะกูจะยืนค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 นทั่วไปเขานั่งขี่ฮะถ้าถ้าแบบรถล่องก็หมอบ
โอ้ยนี่พูดลูกใหญ่พูดได้
ไอ้เฟิร์สนี่เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะขี่แบบนี้เวลากูขี่มันเวลามันหมอบเจ้ากูจะยืนขี่อย่างงี้แข่งมากูจะยืนอย่างงี้รับลม
ไหวหรือเปล่า
กูไหวมึงไหวหรือเปล่า
ไหวพี่ระวังแล้วกันผมเมื่อคืนผมแดกคันนี้มาด้วย
ปากโคตรดี ใช่เหรอ
เอาถามดิแดกไหมล่ะ
แดกข้างไหน
โคตร เอางี้
นี่
เนี่ยออกไปเติมน้ำมันเนี่ยออกไปเติมน้ำมันเนี่ยคือแบบชาร์จใส่กันเลยได้ไหม
โอ้โห ดูความฟิตก่อน
ได้โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห รถไม่ได้เบาหรอกคนมันตัวใหญ่มึงถามจริงมึงมึงเคยเล่นดัมเบลบ้างไหม
ไม่เคยเล่นดัมเบลเล่นแต่ดัมมี่
เติมลงที่ที่ออฟเติมอ่ะ
เปรียบเทียบความสวยใส่แดดมาดิ
เอาไปแล้วใช่ปะ
นี่บอกเลยครับคนดู
เฮ้ยขูด GTR
รถผมอะยังไงก็นัมเบอร์วัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวางขวางเร็วๆดิ
ขูดรถกูสีถลอกออกใหม่ได้สัตว์ บอกไว้ก่อนมึงคิดว่ารถใครแอคสุดวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมรถพวกมึงเท่จังเลยวะ
ถ้าวันนี้ใครหล่อสุดก็ต้องเป็นผมแล้วล่ะ
เอางี้ดีกว่า เช็คความหล่อครับน้องๆหนูๆครับไปดูข้างหน้าเลยนี่ นานๆทีพี่มาถ่ายให้น้องๆหนูๆดูเลยแล้วเนี่ยว่ารถพวกพี่มันหลอกกันขนาดไหนอะดูดิ
อุ้ย ขวาง ขวางรถเขาหรือเปล่า
ไม่ต้องไปไปนี่ไปนี่ไม่ต้องดูดูคันนี้อย่างเดียวคันนี้นี่นี่โอ้โห
เฮ้ยไม่ต้องแอคอาร์ตอะไรอยู่ละเอางี้คนดูเดี๋ยวแอบรถก่อน
โหโคตรหล่อ
คนดูครับ เองแค่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถอีกคันหนึ่งเดี๋ยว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 ลุงเขากำลังไป
ไปอ่ะ
น้องๆครับน้องๆว่าแบบใครรถใครแอคสุดครับคนดูแล้วมึงถ่ายใครวะเออน้องๆว่าใครแอคสุดครับมารถเรียงแถวหน้ากระดานเลย
มันก็ต้องรถพวกผมสิครับอืม
เรียงแถวหน้ากระดานเลยดีกว่าเอางี้
นี่เหรอ
ท้ากูท้าแข่งเลย
หวยลูกใหญ่พูดจังอีกหาย
ใครที่ขี่ไปเติมน้ำมันปั๊มแล้วกลับมาได้ก่อนถือว่าเป็นคนชนะรันนี้รันแรก
ชนะได้อะไรพี่
ไปปะล่ะ
ชนะได้เงินห้าหมื่นจากกูไปเลย
ไป
ห้าหมื่นเลยเหรอ
เออ
ไปเลยแล้วกัน
ใครถ้างั้นใครไปก่อนถือว่าชนะโอเคเปล่า
ได้เอายัง เฮ้ย
เอาเอา เฮ้ยรถกูว่าตามไม่ติดว่ะ
เอา
เฮียเป็นเฮียอะไร
เอา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไปเลยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะพี่แหละ
เอาแตก
เอาพี่แบงค์
เอาแตกแตกแล้วแตก
เช้าทำไมสตาร์ทไม่ดีเออ
เนอะไอ้เหี้ยรถเป็นอะไร
เอา
อ้าวน้ำมันหมดวะเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มถังเลยมันจะ
ไอ้เฟรม
อะไร
รถมึงอะไม่มีหัวรถกระจก
ใช่เหรอ
เออ อีกแล้วเหรอ
ตาไม่ติดเลย
โอ้
เอ้า
ยไอ้เหี้ยเรานี้หัวกระจอกหายเลยสัตว์
เฮ้ย
ไม่ได้ถอดธรรมดาเฮ้ยมึงมาดูมึงดูดิเกดอ้าวแล้วมันไม่
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วผมก็หายพี่
อยู่แล้วเฟรมมาครับ ไม่ได้ถอดธรรมดานะครับ
ไอ้สัตว์ไม่ได้ถอดธรรมดาหายหมดเลย
หายหมดเลย
ไอ้เขาหายเนี่ย
เอาเวนนี่ก็หาย
ดูดิ
หายทั้งสี่คันเลยพี่
แม่งเล่ามาจิ้มหน้าปากคาบูกันเลยเมื่อกี้กูสตาร์ทอยู่แม่งน้ำมันลงนี่เรามีมี
ใครใคร ใครใคร
เออ
ไฟลุกอ่ะ
ว่าคนที่ถ่ายคลิปนั่นแหละฮะ
ไอเกด
ฮะ
มึงรวมหัวกับผัวมึงเหรอ
ไอ้เกด มึงรวมหัวใช่ไหม
ใช่ไหมกูจะซี่มึงไอ้สัส
ไอ้เกด ไอ้เกด
ไอ้เหี้ย